การเกิดใหม่ของ เดอะ การ์เดียน ตอนที่ สี่ร้อยเก้าสิบห้า Hold the door Hold the door เมื่อเห็นทหารเป็นร้อยๆตรงหน้า Little Snow ก็อึ้งอยู่สักพักก่อนจะพูดขึ้น นี่เจ้าโง่เย่ ทำไมนายไม่ล่อ monster น้อยๆบ้างตอนเรียกฉันมาเนี่ย ฉางเย่ก็ส่ายหน้าและพูดขึ้น ไร้สาระน่า ถ้าฉันสู้ได้ฉันจะเรียกเธอมาช่วยทำไมกันล่ะ เฮ้ย ไอ้พวกคนเถื่อน พวกเจ้ากล้าดียังไงถึงขัดคำสั่งของ Snowflake Castle ในนามของท่านหญิง เราจะฆ่าพวกเจ้าทุกคน อัศวินสาวตะโกนออกมา พร้อมกับเหวี่ยงมือ ชี้มาที่ฉางเย่ ทันใดนั้นทหารเป็นร้อยๆคนตรงหน้าก็เริ่มพุ่งออกมา นี่เป็นการต่อสู้ป้องกัน โดยมีเส้นขีดกั้นคือประตู ฉางเย่จึงเรียก Mythical Turtle ออกมา ซึ่งเอามายืนขวางทางเข้า เพื่อกันประตูกระท่อมไว้ ในขณะเดียวกัน เฟลิสเองก็เปลี่ยนร่างเป็นมังกร แล้วก็ได้เริ่มบินออกไป ตอนนี้ Mythical Turtle นั้นเลเวล หนึ่งร้อยสาม และมีเลือดทั้งหมด หกหมื่นห้าพันสี่ร้อยยี่สิบ จำนวนเลือดของมันเนี่ย มากกว่าแท้งในเกมนี้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เกราะหนาๆของมัน แล้วก็สุดยอด healer อย่าง Little Snow คอย support แน่นอนว่ามันคงสามารถปกป้องประตูเอาไว้ได้ ฉางเย่ได้ตะโกนออกมา พร้อมกับรับมือทหารที่พุ่งเข้ามาด้วย เขาได้กดใช้ Blood Rage แล้วก็ได้ค่าความคลั่งมา สามสิบ หน่วยทันที เขาจัดการใช้ Blast Wave ใส่พวกทหารด้านหน้า การโจมตีของเขานั้นเป็นรูปโคน และ stun อัศวินทั้งหมดที่อยู่ในระยะ skill ทันที อัศวินแต่ละคนที่อยู่ในระยะนั้น ต่างก็ได้รับ damage แปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เอฟเฟกต์ของ Sword of Purging Devourer ทำงานอีกครั้ง ลำแสงพุ่งขึ้นมาอีกรอบ ใส่พวก monster แล้วก็ทำ damage ใส่พวกมันอีก พื้นที่ตรงนั้นเต็มไปด้วยตัวเลขของ damage ที่โผล่ขึ้นมา เฟลิสเองก็คอยใช้ Pulverizing Flame ลงมา ลำแสงเปลวไฟพุ่งไปทั่ว ทำ damage มหาศาลใส่พวกมัน monster ต่างก็ได้รับ damage สามพัน ทุกๆวินาที ตอนนี้สนามรบนั้นได้กลายเป็นทะเลเพลิงไปแล้ว ฉากนี้พอมองดูแล้วมันช่างสุดยอดจริงๆ แต่เลือดของ monster ระดับสูงนั้นเยอะไปหน่อย แม้ว่า damage ที่ทำได้จะสูงหลายหมื่น แต่มันก็ยังไม่พอที่จะฆ่าพวก monster ได้ทันที มันต้องทำ damage แบบนี้อีกหลายรอบกว่าพวกมันจะตาย ในขณะเดียวกันก็มีเสียงตึก ตึก ตึก ดังขึ้นมา กองทัพได้หาทางแหวกทะเลเพลิงเข้ามาหาฉางเย่ด้วยความเร็วสูง พวกมันพุ่งเข้าใส่ฉางเย่ พร้อมกับเอาหอกชี้มาที่เขาพร้อมที่จะจ้วงแทง และเพราะว่ามี super healer อย่าง Little Snow มาช่วย ฉางเย่จึงไม่ลังเลที่จะรับมือกับหอกที่ตรงดิ่งเข้ามา Mythical Turtle เองก็เป็นพาหนะระดับ Violet Platinum มันได้เปรียบเรื่องที่มีระดับสูงกว่า ฉางเย่เองก็มีชุดระดับ Violet Platinum เต็มเซต แน่นอนว่าเขาต้องแข็งแกร่งกว่า monster เหล่านี้อยู่แล้ว Mythical Turtle และฉางเย่นั้นเหนือกว่าพวกอัศวินสาวเยอะ ด้วยการที่มีคู่หูสองตัวยืนอยู่ตรงหน้าประตูทางเข้า ทำให้ไม่มีทางเลยที่ monster ระดับสูงจะฝ่าไปได้ บนพื้นดินนั้นการต่อสู้ทำได้อย่างจำกัด พวกนี้โจมตีแบบสามมิติไม่ได้ เพราะฉางเย่และเต่านั้นยืนหลังติดกำแพง พวกเขาจึงรับการโจมตีแค่เพียงด้านเดียว นั่นคือด้านหน้าเท่านั้น อีกอย่างพวกม้ารบเองก็มีขนาดตัวที่ใหญ่ ดังนั้นจึงมี monster ระดับสูงเพียงสี่ตัวเท่านั้นที่โจมตีฉางเย่และ Mythical Turtle ได้ monster ที่เหลือก็ทำได้แค่ต่อคิวอยู่ด้านหลังเท่านั้น แน่นอน damage ที่ monster สี่ตัวทำได้นั้นไม่มีค่าเลยสำหรับ Little Snow Healer คนอื่นคงพอทำได้ดีในตอนแรก แต่ไม่นาน เอ็ม พี พวกนั้นก็จะหมด พวกเขาจะแพ้ให้กับจำนวน มันต่างกับ Little Snow เพราะว่าเธอมี Divine Soul ซึ่งลดการใช้ เอ็ม พี ลง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีกอย่างเธอเป็นผู้เล่นที่มีทักษะสูงคนหนึ่งก็ว่าได้ และมีการจัดการการใช้ เอ็ม พี ที่ค่อนข้างดี จากประสบการณ์ในการต่อสู้ที่เป็นไปไม่ได้นับร้อยร้อยครั้ง ก็อย่างว่ายิ่งฝึกยิ่งได้ และ Little Snow เองก็ผ่านส่วนนั้นมาเยอะ จนกลายเป็นสมาชิกหลักในปาร์ตี้เล็กของฉางเย่ ระดับการ heal ในตอนนี้เล็กน้อยมากสำหรับเธอ ตราบใดที่เธอมี เอ็ม พี Potions เธอก็สามารถ heal ฉางเย่ได้ทั้งวัน นั่นก็ดูไม่เท่าไหร่ เพราะ monster มีจำนวนจำกัด skill เอ โอ อี ของฉางเย่และเฟลิสเองก็ทรงพลัง พร้อมกับมีประสิทธิภาพมาก ไม่ถึง สิบ นาที เลือดของ monster จำนวนมากก็หมดลง และพวกมันก็ตายลงทีละตัว Little Snow เองก็รีบพูดขึ้น นี่ รีบๆเรียกดิสเลอร์มาเร็ว ดูจำนวน monster พวกนี้สิ ต้องให้ อี เอ็กซ์ พี ได้มากแน่ๆเลย ชิยายปีศาจนี่ทำดีกับยายตัวเล็กมากกว่าเขาอีกนะเนี่ย ฉางเย่จึงเอา Party Summon Order ออกมา นี่มันก็สองชั่วโมงให้แล้ว ตั้งแต่ที่ฉางเย่ใช้มันครั้งสุดท้าย ยายตัวเล็กจึงโผล่มาข้างๆ มายืนอยู่ข้างๆฉางเย่ทันที โดยที่เธอนั้นนั่งอยู่บนเสื่อบินได้ของเธอ โชคดีที่วาร์ปมาในส่วนที่ไม่ค่อยวุ่นวายเท่าไหร่ ซึ่งมีพวกอัศวินไม่กี่ตัวที่เกือบตายแล้วอยู่ตรงนั้น และเธอก็ได้จัดการพวกนั้นเป็นชิ้นๆทันที และเพราะตอนนี้อยู่ในสภาวะใต้หลังคา ทำให้พาหนะที่เธอนั่งอยู่นั้นเก็บลงไปในช่องเก็บของทันที และเธอก็ได้ตกมาที่พื้น เธอเอามือถูก้นด้วยความโกรธ แทงกาก ฉันละเกลียดนายจริงๆเลย ฉางเย่ก็ได้แต่หัวเราะออกมาพร้อมกับพูดขึ้น นี่รีบๆลุกขึ้นมาเลย ออกมาอยู่ตรงนี้กับเรา เธอจะได้เรียกพาหนะออกมาได้ แล้วก็จะได้ช่วยมันเพิ่มเลเวลได้อีก แต่ monster นั้นน่ะ มันกำลังขวางทางออกจากประตูอยู่อยู่นะ ดิสเลอร์จะออกไปข้างนอกได้ยังไงกัน นี่ เธอทำใจแข็งและหยิบขวานออกมา เริ่มเหวี่ยงไปที่หลังคาบ้านอย่างกับคนบ้า เธอทำหลังคาบ้านพังหมดเลย หลังจากนั้นระบบได้แจ้งเตือนว่า เธอไม่ได้อยู่ในสภาวะใต้หลังคาอีกต่อไป ยายตัวเล็กจึงจัดการเรียกพาหนะของตัวเองออกมาอีกครั้ง เฮ้ย ทำอย่างนี้ได้ด้วยหรอ ฉางเย่ส่ายหน้าด้วยความแปลกใจ คงมีแค่ยายตัวเล็กเท่านั้นที่จะมีความคิดบ้าๆแบบนี้ ครั้งนี้ความคิดของเธอก็ได้ผลแฮะ ฉางเย่พูดอะไรไม่ออก เพราะเขาไม่รู้ว่าจะพูดอะไรออกมาดี แต่หวังว่ามันคงจะไม่ไปกระทบกระเทือนการทำงานของเมกะ ถ้า เอ็น พี ซี ตัวนั้นโดนขัดจังหวะ และบางอย่างผิดพลาด เขาอาจจะจบลงโดยการมีเจ้าโลกแปลกๆ มันอาจกลายเป็นเรื่องตลกไปตลอดชีวิตของเขาเลยก็ได้นะ ต่อมาเมื่อยายตัวเล็กได้เรียกวิงไทเกอร์ ฉางเย่ก็พบว่ามันเลเวล สี่สิบสอง แล้ว มันตัวใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย ร่างกายของมันนั้นเต็มไปด้วยขนสีขาว และปีกของมันเองก็เหมือนกับปีกค้างคาว ไม่สิ อันที่จริงมันเป็นปีกของมังกร มันดูสุดยอดเลยแหละ แล้วก็เตะตาเอามากๆเลย ต่อมาฉางเย่ก็ขึ้นไปขี่บนเต่า และทั้งสองเองก็ทำงานร่วมกันอย่างดี คอยบล็อกทาง monster ไว้ อยู่ๆ วิงไทเกอร์ก็อาปากพ่นลมหายใจมังกรออกมา มันส่ายหน้าไปมา ทำให้ลมหายใจมังกรนั้นพ่นกระจายกลายเป็นรูปโคน ทำ damage แบบ เอ โอ อี เผา monster ทุกตัวที่อยู่ในระยะ ทำ damage ไป สองพัน ฉางเย่นั้นถึงกับอึ้งเลย ยายตัวเล็ก เด็กของเธอโจมตีแบบ เอ โอ อี ด้วยเหรอเนี่ย <laughs> แน่นอนว่ามันต้องทำได้อยู่แล้วสิ ดิสเลอร์นั้นรู้สึกภูมิใจ เธอมีแค่พาหนะระดับ Grey Silver ก่อนที่เธอจะได้วิงไทเกอร์มา ตอนนี้เมื่อเธอได้เสือนี้มาก็ทำให้เธอสุดยอดไปเลย เธอรีบโพสต์คำอธิบาย skill ของเสือลงใน Party Channel ด้วย skill ของมันก็คือ Flame of the Dragon Breath ปลดปล่อยลมหายใจมังกรใส่เป้าหมาย การโจมตีนี้จะพ่นออกไปเป็นรูปโคน ทำ damage ไฟ สองพัน ใส่ทุกเป้าหมาย ในทุกๆวินาที เป็นเวลา สิบ วินาที ใช้ได้ทันที จำเป็นต้องร่ายต่อเนื่อง cooldown สามสิบ วินาที การใช้งานนั้นต้องใช้ค่าโฟกัส หนึ่งร้อย หน่วย skill นี้ก็คล้ายๆกับ Pulverizing Flame ของ Felis มันก็แค่เบากว่านิดหน่อย และถ้ามาโจมตีพร้อมกันก็คงไม่ได้ต่างกันมาก อืม เมื่อมีพาหนะสองตัว และผู้เล่นสองคน พร้อมกับสุดยอดคู่หูต่อสู้อีกหนึ่งตัว พลังโจมตีของปาร์ตี้เล็กๆนี้จึงเทียบเท่าได้ถึงปาร์ตี้สิบคน ไม่กี่นาที monster อีกกลุ่มก็ตายลงไป แสงสีทองได้ส่องออกมาจากตัวเสือบิน ซึ่งบ่งบอกว่ามันได้เลเวลเพิ่มขึ้นอีกหลายเลเวลแล้ว หลังจากที่รับมือมามากกว่าหนึ่งชั่วโมง กองทัพทั้งกองทัพก็ตายหมด และพื้นที่ก็กลับมาสงบสุขดังเดิมอีกครั้ง วิงไทเกอร์ของดิสเลอร์เพิ่มเลเวลมาเป็น หกสิบเจ็ด มันเพิ่มขึ้นอย่างกับติดจรวดเลย เลเตอร์สโนและดิสเลอร์รีบวิ่งออกไปเก็บกวาดของ จำนวนของที่ monster drop ลงมาเป็นร้อยๆชิ้นนั้น มีแต่ของดีๆ สุดยอดทั้งนั้นเลย สาวๆสองคนต่างก็โดนเงินที่ส่องประกายอยู่ตามพื้นดึงดูดจนต้องวิ่งออกไปหามัน ก่อนที่ฉางเย่จะได้พักหายใจอยู่ๆท้องฟ้าก็มืดลงมืดยังกับมีเมฆดำมาบังหัวพวกเขาเอาไว้ ฉางเย่เงยหน้าขึ้นไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น ในตอนนั้นเองฉางเย่ก็ตระหนักได้ว่าพวกเขาเจอกับปัญหาใหญ่เข้าให้แล้วเพราะว่าเขาเห็นพวกกริฟฟินจำนวนมากบินอยู่เหนือหัวของพวกเขาโดยมีพวกอัศวินขาวขี่มันมา กริฟฟินเหล่านั้นได้กรีดร้องออกมาพร้อมกับร่อนเข้าใส่กระท่อมอัศวินสาวเริ่มยิงธนูลงมาในตอนที่โฉบลงมาด้วย เฮ้ยนี่มันเชี่ยอะไรวะเนี่ย ฉางเย่เองก็กรอกตาด้วยความไม่พอใจ ยายตัวเล็กดูที่เธอทำสิเธอพังหลังคาและตอนนี้เราซวยเลยพวกมันสามารถคอยยิงพวกเราได้เหมือนเราเป็นเป้าที่เคลื่อนที่ไปไหนไม่ได้เธออยู่ข้างใครกันเนี่ย ดิสเลอร์ก็มองไปรอบๆด้วยดวงตาใสซื่อแล้วก็หัวเราะออกมา แฮ่ๆฉันยังเด็กไม่รู้ประสีประสานายบอกเองนี่เพราะงั้นฉันไม่รับรู้เรื่องพวกนี้ฉันบริสุทธิ์ ฉางเย่รู้สึกได้ว่าเส้นเลือดของเขากระตุกนี่เธอดูหนังเรื่องอะไรมาเธอไปจำคำแก้ตัวกากแบบนี้มาจากไหนกัน ในตอนที่พวกเขาอยู่ในโหมดต่อสู้ฉางเย่ไม่สามารถสลับพาหนะได้ดังนั้นเฟลิสจึงเป็นแค่คนเดียวที่สามารถสู้กลางอากาศได้แต่ถึงแม้ว่าเธอจะมีพลังอันสุดยอดแต่เธอก็คงจะพ่ายแพ้ให้กับจำนวนที่มากกว่าอยู่ดี ในการต่อสู้กลางอากาศมันคือการต่อสู้ในการหลบกัน การต่อสู้นี้มีศัตรูเข้าล้อมทั้งสามร้อยหกสิบองศา มอนสเตอร์ทุกตัวที่นี่เป็นมอนสเตอร์โจมตีไกลด้วย ดังนั้นมอนสเตอร์เป็นพันๆตัวนี้สามารถยิงเข้ามาที่เป้าหมายเดียวพร้อมกันได้แม้ว่าฉางเย่จะใช้ shield wall เขาเองก็คงจะต้องตายแน่ๆ ฉางเย่คงไม่ยกโทษให้กับตัวเองถ้าเขาปล่อยให้เฟลิสตายเขาจึงรีบพาทั้งสามสาวเข้าไปในกระท่อมโชคดีแม้ว่ากระท่อมนี้จะเล็กแต่มันก็แบ่งออกเป็นสามส่วนส่วนแรกเป็นห้องนั่งเล่นส่วนที่สองเป็นห้องนั่งเล่นหลักและส่วนสุดท้ายแต่ไม่สุดท้ายมันเป็นห้องนอนของเมกะที่กำลังทำยาอยู่ในห้องนอนของเขาบอกได้เลยว่ากระท่อมนี้ไม่ได้เล็กเลยนะเอาจริงๆ มอนสเตอร์ธรรมดานั้นมีความฉลาดจำกัดแม้ว่าฉางเย่และสาวๆจะเข้าไปอยู่ในกระท่อมแต่ไม่มีมอนสเตอร์เลยสักตัวที่ร่อนลงมาฉีกหลังคาพวกมันกลับลงมาที่พื้นแล้วก็ค่อยผ่านประตูเข้ามาหาฉางเย่และสาวๆแต่ไม่ใช่แค่นั้นห้องนั่งเล่นกลับเต็มขึ้นมาอย่างรวดเร็วนอกจากนักธนูแล้วมอนสเตอร์พวกนี้เองก็มีพวกนักเวทและนักรบอยู่ด้วยฉางเย่เห็นว่าบางตัวก็เป็น priest อีกต่างหาก priest นั้นคอยฮิวให้กับพวกมอนสเตอร์ทำให้ความพยายามของฉางเย่และสาวๆสูญเปล่าไปด้วย เลือดของมอนสเตอร์ระดับสูงนั้นก็เยอะอยู่ แล้วซึ่งมี priest ที่มีเวลาพอที่จะฮิวพวกมันให้กลับมาได้ก่อนที่ฉางเย่และสาวๆจะฆ่าพวกมันได้ Priest เองก็มีการใช้ skill เอ โอ อี ที่ heal monster ได้ถึง สี่ถึงห้า ตัว และบางครั้งก็ heal ถึง สิบ ตัว การมี Priest อยู่ทำให้กองทัพ monster ลดความตายลง ฉางยี่และสาวๆต่างก็ต้องยืนติดกันชิดแน่น โชคดีที่ quest นี้ไม่ได้บอกให้ฆ่า monster แต่เป็นการซื้อเวลาให้กับเมกะ ไม่นานความท้าทายของจริงก็เผยออกมา มีสาวสวยซึ่งใส่ชุดที่ดูเหมือนราตรีที่เป็นซุ้มๆ เธอเดินออกมาพร้อมกับถือคทาสีดำในมือ ผมสีทองสะท้อนไปกับแสงจากพระอาทิตย์ และดวงตาสีฟ้าที่จ้องมาที่พวกเขา เธอมีรูปร่างที่ดี หน้าอกของเธอเองก็ใหญ่เอามากๆ แถมได้รูปด้วย เมื่อไหร่ก็ตามที่เธอเดิน สะโพกของเธอจะส่ายไปส่ายมา ซึ่งน่าทรมานแทนหัวใจของชายที่เห็น เธอมีชื่อว่า Counted Skate Jingle Level หนึ่งร้อยสามสิบห้า เอช พี สี่สิบล้านห้าแสน Defense ห้าพันห้าร้อยหกสิบ Magic Attack หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด skill ที่หนึ่ง Thunder Flash โจมตีเป้าหมายด้วยสายฟ้า ทำ damage เวท หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โจมตีในรูปแบบ damage ปกติใส่ทุกเป้าหมายใกล้ๆ ใช้ได้ทันที ระยะ สี่สิบ เมตร cooldown สอง วินาที skill ที่สอง Thunderous Annihilation เรียกสายฟ้าออกมา และทำ damage ใส่เป้าหมายในระยะ สี่สิบคูณสี่สิบ เมตร เป็นเวลา สามสิบ วินาที ใช้ได้ทันที จำเป็นต้องร่าย cooldown สาม วินาที skill ที่สาม Lightning Shield เรียกโล่สายฟ้าออกมา สะท้อน damage ปกติ หนึ่งหมื่น ใส่ผู้โจมตีเป็นเวลา หนึ่ง นาที ใช้ได้ทันที cooldown สอง นาที บันทึก เธอคือท่านหญิงแห่ง Snowflake Castle คำพูดของเธอคือคำขาด ห้ามปฏิเสธ